เอาละครับ ผมสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะครับ เราอยู่ใน map เอ่อ Toilet Tower Defense และวันนี้ผมจะมารีวิว skill เอ่อเออเอ้ยไม่ใช่ วันนี้ผมจะมารีวิว skill นะครับ เอ่อ อัปเกรด Titan ที วี Man นะฮะ ก็สวยนะ skill แรกน่าจะเป็นดาบเนาะ มันฟันไงกดรูปอ๋อเอ่ะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีเลยเหรอนี่จะเป็นกรงเล็บ กดใช้ไง กดใช้ อ๋อเอ้ยเมื่อกี้ทุกคนดูนี่นะ เนี่ยทุกคนหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ เอ่อ พลัง <coughs> พลัง เอ่อ หน้าจอสีแดง โอ้โห ทุกคน <laughs> ก็เท่นะครับ ซึ่งรู้สึกว่ามันต้องใช้เลเวลในการปลดล็อก skill อีก skill หนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยใช้ตัวอะไรมากหรอกครับ ไม่ค่อยได้ใช้แบบ ไม่ใช่ ไม่ค่อยได้ไปหาตัวอะไรมากหรอกนะฮะ อันนี้เป็นตัวที่เพื่อนผมเขาหาให้นะครับ อืม อันนี้เป็นคิโตะพันช์แมนนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นเอ่อ skill บินนะครับ กดบินดิ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันเท่นะครับ เท่เท่เออ เท่ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่า map มัน รู้สึกว่า map นี้จะเปลี่ยนชื่อจาก Skibidi Skibi World เปลี่ยนเป็น Toilet World แล้วนะครับผม ซึ่งก็ชอบนะครับ แต่ว่า patch หนึ่งจุดศูนย์ได้ทำการหายตัวไปแล้วนะครับผม โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่ามาแบบสั้นๆ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ